สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ พาถุงทองมาเล่นกับตาหน่อย แล้วก็ เอามาอาบน้ำนะฮะ เอฟ ซี เอามาอาบน้ำนะครับเอานอนลง นอนลงดิ เอา อาบน้ำใกล้ๆตานะ เอฟ ซี เพราะว่าฝึกเข้าหากันหน่อย เป็นสายเลือดแต่ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะครับ ส่วนมากไปกับพี่ป๋องมากกว่านะ เอฟ ซี ไม่ค่อยได้ไป ไม่ได้ไปกับคุณตาเนาะเพราะคุณตานี่จะชอบสันโดษนะ คุณตานี่ก็ ไม่ค่อยเอาใครนะ เอฟ ซี ถอย ถอย เอา มามา มาเอา นอนลงดิ นอนลงดิ โอ้นอนยิ่งแต่ห่าง เดี๋ยวเดี๋ยวอาบเสร็จเราก็ปล่อยเล่นเล่นเลยนะปล่อยเล่นดินเลย เพราะว่าเขาจะได้สบายสบาย เดี๋ยว เอฟ ซี ถามว่าอาบทำไม ก็มันเป็นเรื่องปกตินะครับ อาบยากมากฮะ เอฟ ซี มา เอา มาเลยมา โอ้ยติดยกขาเนี่ย มาเลยมามา มา เอา เอา เอาเอา เอกสิทธิ์ยกขา ยกขาเลยเลยเอา ยกขายกขานี่หมดเลย โอเค ก็ได้ขนาดนี้ เอฟ ซี เดี๋ยวเราปล่อยอ่ะพี่ มาต่อทางนี้ กดเอา อาบน้ำเสร็จก็ ต้องเล่นนะ นี่คือเด็กนะฮะ <laughs> โอ้ยลุกลุกนอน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 ลุกลุกนี่แหละ ส่วนตานุก็กินอย่างเดียวนะ ให้ขัดตัวนะ เอฟ ซี เดี๋ยวดิ ส่วนหลานเอา เอาเอายังไง เอานอนลงเร็วนอนลงเล่นเลยเล่นเลยไม่เป็นไร เอาเล่นเลยเล่นเลยเอานอนลงนอนลง นอนลงเร็ว นอนลงดินอนดินอนดิเอาเอานอนต้องยุก่อนบิวอารมณ์ก่อน ไม่รู้จะเล่นให้หรือเปล่า ส่วนตาก็ขัดผิวอยู่นะ เอฟ ซี โน่นโน่นโน่น โอ้ยตาก็เล่นหลานก็เล่น นอนลงเร็วนอนลงเอาเอาเอา นอนลงเลยนอนลงเอา เอานอนลงนอนลง นอนลงเร็วนอนลง <laughs> โอ้ย ดูฝุ่นดิ ลองคิดดูสิถ้าว่าเราทำบ้านอยู่ติดอ่ะ โอ้ยนอนนอนละนอน ถอย โอ้ยนอน นอนกิ้งละนุ่นส่วนตา อันนี้อะไรเป็นวิถีนะ เอฟ ซี นะฮะอาบน้ำเสร็จก็ทาแป้ง ช้างนะครับ เอกสิทธิ์ก็เกาก้นอยู่นู่นนะ นะครับ ก็เป็นวิถีชีวิตของช้างนะ เอฟ ซี เราก็พยายามสร้างความสุขให้เขา เติมเต็มนะในสิ่งที่ ที่เราคิดว่าเราเติมไปแล้วเขามีความสุข เอกสิทธิ์อยู่นู่นนะ โอเค เอฟ ซี นี่ก็เอาบรรยากาศยามเย็นนะฮะว่าเอาน้องถุงทองอาบน้ำเนาะ แล้วก็ ตาเอกสิทธิ์ก็ มาอาบน้ำอยู่ใกล้ๆกันนะเริ่มเพราะว่าอนาคตข้างหน้าอีก สามสี่ ปีนะครับ เราก็ต้องเอาถุงทองออกงานกับคุณตา นะครับเพราะว่าบางครั้งก็ไม่ได้ไปกับพี่ป๋องนะครับพี่ป๋องไม่ว่างก็เอาถุงทองออกงานด้วยนะ โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ